5 อันดับข่าวดังประจำวันนี้จะมีข่าวไหนที่ติดอันดับกันบ้าง ไปดูกันเลย อันดับ 5 เมื่อเพจสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย ออกมาโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นแจ้งข่าว ของถั่วแระเชิญยิ้ม อดีตนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย ข้อความว่า ขอส่งกำลังใจให้อดีตนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทย หายไวๆ สุขภาพแข็งแรง #สมาคมศิลปินตลกประเทศไทย แต่ต่อมาก็ทำโล่งใจ เมื่อทางเพจอัปเดตว่า ตอนนี้ถั่วแระออกจากโรงพยาบาลไปพักฟื้นที่บ้านแล้ว โดยระบุว่า ข่าวประชาสัมพันธ์ ขอแสดงความยินดีกับถั่วแระเชิญยิ้ม อดีตนายกสมาคมศิลปินตลก หลังเข้าโรงพยาบาลศิริราช อาการดีขึ้น ออกจากโรงพยาบาลไปพักฟื้นที่บ้าน ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆศิลปินตลกทุกท่านที่ห่วงใย อันดับ 4 ในช่วงที่ตอนนี้กำลังมีสถานการณ์โควิด -19 ทำให้นางเอกสาวสุดน่ารักอย่างยาย่าอุรัสยา อดทนที่จะคิดถึงแฟนคลับไม่ไหว ล่าสุดก็เลยออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆ แบบน่ารัก ตอบคำถามแฟนคลับในระหว่างที่ไลฟ์แบบสบายๆ และนอกจากเหล่าแฟนคลับ ก็ยังมีหวานใจหนุ่มอย่างณเดชน์คุกิมิยะ ที่โผล่เข้ามาในไลฟ์และคอมเมนต์แสดงตัวด้วย คู่นี้เขาน่ารักและช่วยกันสนับสนุนกันและกันตลอดเวลาจริงๆ อันดับ 3 พร้อมปล้นแล้ว สาวๆบอนบอนเกิร์ลปล่อยเพลงใหม่กับเพลงที่มีชื่อว่า Just Team Up ซึ่งเป็นเพลงสุดพิเศษที่สาวๆ ได้ไปเป็นส่วนหนึ่งของเกมเกมหนึ่ง หรือเป็นซิงเกิลที่ถูกสร้างมาเพื่อโปรโมทเกมนั้นๆ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่เกมจะเป็นเกมอะไร หรือใครปล้นใคร ประเด็นมันอยู่ที่สาวเนเน่พรณพันธ์หนึ่งในสมาชิกบอนบอนเกิร์ลและเฉิดฉายในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ด้วย ทั้งหน้าตา ลุค เสื้อผ้า หน้า ผม หรือแม้แต่inner ในการแสดงของเธอ ล้วนทำได้ดีมากจริงๆ จนกลายเป็นกระแสติดเทรนด์อันดับต้นๆของทวิตเตอร์กับ #JustTeamUp X เนเน่เลยทีเดียวค่ะ อันดับ 2 หลังมีข่าวลือหนาหูว่ารักล่ม ปมแมทภีรนีย์ unfollow แฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์แต่ทว่ากลับเกิดเป็นดราม่าเมื่อข้อความของแมทภีรนีย์ที่ส่งหาแพทณปภา คล้ายกับว่าไปพาดพิงอดีตภรรยาของแฟนหนุ่ม อย่างแอปทักษอร พักสุขเจริญ โดยทางด้านแมทภีรนีย์ได้พิมพ์ว่า มือลั่นไปโดนไม่รู้ตัว เพิ่งจะมารู้ตอนเป็นข่าว และไม่กล้ากด follow เลยทำตัวไม่ถูก เพราะโดนจับตามอง พร้อมกับทิ้งท้ายประโยคไว้ว่า ดีนะ เคยคิดจะ unfollow พี่ผู้หญิงด้วย งานนี้ทำเอาทางด้านชาวเน็ตเข้ามาต่อว่าแมทภีรนีย์กันอย่างมากมาย โดยบอกว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแอปทักษอร และมีชาวเน็ตเข้ามาต่อว่าว่าทำไมต้องพาดพิงถึงคนอื่น อยากเป็นกระแสหรือไง และไม่เพียงแมทภีรนีย์เท่านั้นที่โดนทัวร์ลง แต่ทางด้านแพทณปภาก็โดนหางเลขไปด้วย หลังเจ้าตัวนำแชทส่วนตัวเช่นนี้มาออกอากาศ ซึ่งส่วนหนึ่งบอกว่าไม่ควรนำแชทส่วนของคนอื่นมาเผยแพร่ให้เกิดเรื่องราว บางก็ว่าคล้ายกับแพทณปภานั้นตั้งใจ เพราะเจ้าตัวทำรายการและสนิทสนมกับแอฟทักษอร อันดับหนึ่ง เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ เพจ The Mysterious Murder Case ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ประเทศเรามาถึงจุดจุดนี้ได้ยังไง จุดที่ Lazada มีขายสติกเกอร์ลุงพล และมีคนซื้อไปติดรถมอเตอร์ไซค์เกาะเทรนด์กันเหนียวแน่น ไร้สาระแบบที่ทนายบอก